การที่เพื่อนบ้านของเรานะครับอย่างกัมพูชานั้นมีการเปิดเสรีการลงทุนเพิ่มมากขึ้น แน่นอนว่านี่คือโอกาสครับของภาคธุรกิจ และคนที่จะสามารถขึ้นมาเป็นมหาเศรษฐีได้เพิ่มมากขึ้นเช่นกันครับ Asean Corporate ในวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมารู้จักกับกลุ่มธุรกิจยักษ์ใหญ่ในประเทศกัมพูชา นั่นคือมองลิกกรุ๊ปนั่นเองครับกลุ่มธุรกิจนี้นะครับเขาสามารถขึ้นมายืนณจุดนี้ได้อย่างไร และที่สำคัญนะครับมีความใกล้ชิดกับรัฐบาลและฝ่ายการเมืองอย่างไรบ้าง หาคำตอบพร้อมกันเลยครับ
ธุรกิจหลักของมองฤทธิ์คือธุรกิจการเกษตร โดยเป็นเจ้าของฟาร์มหมู ไร่อ้อย โรงงานน้ำตาล ไร่ยาง และไร่ปาล์มน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในประเทศกัมพูชา มีบริษัทในเครือกว่า 10 บริษัท เช่นธุรกิจส่งออกนำเข้า อสังหาริมทรัพย์ ก่อสร้างท่าเรือ ค้าซีเมนต์ โรงอิฐ ขนส่ง และมีพนักงานมากกว่า 3,000 คน ประวัติของเขาวัยเด็กนั้นค่อนข้างที่จะยากจน ต้องช่วยงานที่บ้านตั้งแต่เล็ก เมื่อโตขึ้นได้เดินทางเข้ามาหางานทำในกรุงพนมเปญและมีโอกาสได้ทำงานในรัฐวิสาหกิจของกัมพูชา เขาค่อยๆ สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมา โดยว่ากันว่ามีความสนิทชิดเชื้อกับสมเด็จฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชาคนปัจจุบันในช่วงลี้ภัยเขมรแดงร่วมกัน หลังจากเขมรแดงหมดอำนาจ เขาเริ่มต้นชีวิตนักธุรกิจเต็มตัว ด้วยการตั้งบริษัทนำเข้าส่งออกของตนเอง ส่งออกยางพาราและนำเข้าวัสดุก่อสร้างและรถยนต์ ว่ากันว่าเขาร่ำรวยจากการขายทรายให้กับประเทศสิงคโปร์นำไปใช้ถมทะเลสร้างเกาะ จากนั้นก็เข้าสู่ธุรกิจน้ำมันปาล์มและได้กลุ่ม TCC ของนายเจริญสิริวัฒนภักดี เป็นผู้ร่วมทุนในปีพ.ศ. 2549 จากนั้นเข้าสู่ธุรกิจฟาร์มเลี้ยงหมูและโรงงานน้ำตาล โดยส่วนใหญ่นั้นเป็นการร่วมทุนกับนักธุรกิจต่างชาติ ทั้งจากเวียดนาม อังกฤษ และฝรั่งเศส ธุรกิจของเขาเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะมีข้อครหาว่าใกล้ชิดกับรัฐบาลและมักจะสร้างปัญหาทางสิ่งแวดล้อม แต่กลุ่มมองลิศนั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศกัมพูชามองฤทธิ์ยังได้รับเลือกให้เป็นวุฒิสภาและได้รับตำแหน่งออกยา ซึ่งเป็นตำแหน่งที่รัฐบาลนั้นมอบให้กับผู้ที่สร้างประโยชน์ให้กับประเทศ แสดงถึงสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับฝ่ายการเมืองอย่างแท้จริง
แม้ว่าวันนี้นะครับมองริกรุ๊ปนั้นจะมีความแข็งแกร่งนะครับในประเทศกัมพูชาแล้ว แต่ก็มีคำถามนะครับที่หลายคนอาจจะสงสัยเหมือนผมว่าในอนาคตนี้นะครับเขาจะสามารถเสริมสร้างความแข็งแกร่ง และออกมาพังงาดนอกประเทศกัมพูชาได้หรือไม่เราต้องติดตามกันต่อไปนะครับที่นี่ในรายการ Asean Corporate ครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ